สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ตอนกลางคืนอุณหภูมิก็จะต่ำลงเหลือประมาณ ห้าสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ หรือประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนกลางวันก็ยังพออุ่นอยู่บ้าง ก็จะประมาณ แปดสิบ องศาฟาเรนไฮต์ หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ช่วงเวลากลางวันก็จะสั้นลง ส่วนเวลากลางคืนก็จะยาวขึ้น อย่างปกติหน้าร้อนเนี่ย สามทุ่มยังไม่มืดเลยนะ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยประมาณ สามสี่ โมงเย็นเนี่ยอากาศจะเริ่มโพเพแล้ว อเมริกาเขาจะมีการปรับเวลาสองครั้งต่อปี ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเขาจะมีการปรับเวลาให้ไปข้างหน้าหนึ่งชั่วโมง เขาเรียก Daylight Saving Time เวลาก็จะต่างจากเมืองไทย สิบสอง ชั่วโมง ส่วนช่วงฤดูใบไม้ร่วง เขาก็จะปรับเวลาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะปรับกลับมาหนึ่งชั่วโมง เขาเรียกว่า fall back ช่วงนี้เวลาจะต่างจากเมืองไทย สิบสาม ชั่วโมง เขาบอกว่าการปรับเวลาเนี่ยจะช่วยในการลดพลังงาน แล้วก็ช่วยในการดำรงชีวิตประจำวัน สำหรับคนที่ไปทำงาน สำหรับคนที่ต้องไปโรงเรียน หรือแม้แต่เกษตรกร ก็จะช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ เพราะว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ย พระอาทิตย์จะขึ้นในเวลาตีห้า แต่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นตอนเจ็ดโมงเช้า ซึ่งมันจะเป็นปัญหา การปรับเปลี่ยนเวลาเนี่ยไม่มีปัญหากับเรา เพราะเปลี่ยนแค่สองครั้งต่อปีการปลูกผักในประเทศเขตหนาวอย่างอเมริกาเนี่ยก็ต้องมีการศึกษาแล้วก็มีการวางแผนในการเพาะปลูก เพื่อที่จะให้ผลผลิตเนี่ยออกมาได้ทันเก็บกิน อย่างเราเนี่ยทำมาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วก็ยังมีปัญหาเพาะต้นกล้าช้า ทำให้ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยไม่ทันได้กิน ก็หนาวซะก่อน ผักบางอย่างถ้าเพาะช้าไปก็แค่ออกดอกไม่ทันได้กินผล แต่ผักบางอย่างเนี่ยออกดอกแล้วมีผลแล้วแต่ยังไม่สุกก็ยังเก็บกินไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราเพาะช้าไป อย่างฤดูใบไม้ผลิปีเนี้ย อากาศค่อนข้างแปรปรวน คือหนาวยาวกว่าปกติ ก็ทำให้เราเพาะต้นกล้าช้าไป ปีนี้ก็เลยมีผักบางอย่างที่ เราจะไม่ได้กิน คือออกดอกแต่ไม่ออกผล ก็มีผักบางอย่างที่สุกไม่ทันก็มี อย่างพริกที่ปลูกปีเนี้ย กำลังออกงามเลย ยังไม่แดง ปีนี้เราก็เลยไม่มี พริกตากสำหรับทำพริกแห้ง เนี่ยมาดู ปีนี้ก็คงมีแต่พริกสดอย่างเดียว ก็คงต้องหาวิธีถนอมไว้กินหน้าหนาว แต่ถ้าเป็นพริกแห้งก็จะอยู่ได้นานกว่า ส่วนบวบหอมกับบวบเหลี่ยมนี่ก็ กำลังออกผลผลิตเลย แต่อากาศมาหนาวซะก่อนแล้ว ก็คงได้กินอีกไม่นาน เห็นออกดอกเยอะๆแบบนี้ เดี๋ยวดอกก็คงร่วงหมด จะไม่ติดลูก ก็เริ่มได้เก็บกินบ้างแล้ว บางอันก็เอาไว้ทำพันธุ์ เยอะเลย จริงๆมันถ้าเกิดเวลามันนานกว่านี้หน่อยก็จะ เก็บกินได้อีกนาน เพราะเยอะมาก เห็นไหม เยอะ มะระกับบวบงูก็ยังมีปะปลายนะ ยังมีให้เก็บกินได้บ้าง แต่ลูกจะไม่ค่อยสวยละ แมลงเยอะ มะอึกนี่ก็กำลังออกดอกเลยนะ ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วที่ไม่ได้เก็บผลกิน ส่วนถั่วฝักยาวนี่ทั้งถั่วฝักยาวเขียวแล้วก็ถั่วฝักยาวม่วงนี่กำลังออกเลย แต่พออากาศเย็นแล้วเขา รูปร่างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ไว้ทำพันธุ์ ซ่อนๆอยู่ โอ้นี่สาม สามเส้นเลยนะเนี่ย บางทีเขาไม่ห้อยมาเนี่ย เขาจะไม่สวย โอ้ย หักหมดแล้วมั้ง หักหมด นี่ยัง ปล่อยได้อีกสักวันสองวันแล้วค่อยมาเก็บ มีเยอะเลยนะที่ แอบแอบอยู่ข้างบนแล้วเราก็มองไม่เห็นเนาะ เห็นอีกทีก็ใหญ่แล้ว มันเก็บไว้ทำพันธุ์แล้ว ค้างมันแน่นเพราะว่ามันผสมอยู่กับพวก บวบงู บวบเหลี่ยม ถั่วพูนี่กำลังงามเลย ออกดอกออกผลเต็มไปหมด ถ้าไม่หนาวมาเร็วซะก่อนก็คงจะเก็บกินได้อีกนาน กำลังกินเลย จิ้มน้ำพริกมั่ง ยำถั่วพูมั่ง บางอันที่ใหญ่แล้วเราก็ เก็บไว้ทำพันธุ์ก็มี เยอะมาก เยอะเลย เห็นไหม เยอะเลย ไอ้พวกผักที่กินหัวกินเหง้านี่ก็ดูแลง่ายหน่อย หนาวก็ยกเข้าบ้าน อากาศอุ่นก็ยกออกมารับแดด ไม่ต้องดูแลมาก เรามีทั้งกระชาย ขมิ้นขาว ข่า ขิง แล้วก็ขมิ้นชัน ทุกๆปีก็แตกออกมาเอง ไม่ต้องดูแลมาก ก็สบายหน่อย คว่ำกระถาง ขุดกินได้เลย ตรงนี้เป็นขมิ้นชัน ขุดไปรอบนึงแล้ว ขาบัง แตกออกมา พอเราขุดออกไปเขาก็แตกออกมาใหม่ ดงนี้ก็จะเป็น ขมิ้นขาว แต่ก็จะมีกระชายปนอยู่นิดหน่อย ที่มันน้อย มัวแต่หนีกวางก็ต้องเอาเข้ามายัดยัดเอาไว้ในรั้วเนี่ยแหละ ก็ ตอนนี้ก็ใกล้เวลา อาหารเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราจะ กลับไปทำปีกไก่อบสมุนไพร พอดีไปได้ปีกไก่ เขาจัดรายการลดราคามาก็เลย ซื้อมาเยอะเลย แต่ที่นี่ไม่รู้ทำไมปีกไก่เนี่ยจะแพงกว่า ส่วนอื่นของไก่ ทำไมไม่รู้ ที่เมืองไทยเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าใครรู้บอกหน่อยแล้วกัน เราว่ามันแปลกดี เดี๋ยวเราจะไปเก็บ วัตถุดิบเอามาทำ ไปดูว่าเราจะใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง ไปเก็บกัน ได้แล้วใบมะกรูด อืม กลิ่นหอมชื่นใจจริงๆ เก็บไปดมไป ไป ไปเก็บอย่างอื่นต่อ เรียบร้อยได้ข่าแล้ว เดี๋ยวไปตัดตะไคร้ ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบที่จะไปทำไก่อบสมุนไพรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปทำในบ้าน ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เข้าบ้านดีกว่า ล้างหั่นวัตถุดิบเรียบร้อย เราก็มาเริ่มกันเลย นำทุกอย่างเข้าเครื่องปั่น เพราะเราไม่ต้องการให้แหลกมาก ใส่น้ำมันหอย สามช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี จากนั้นก็นำปีกไก่ลงไปคลุกให้ทั่ว เสร็จแล้วนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมง เมื่อใกล้ครบหนึ่งชั่วโมง เราก็มาเตรียมน้ำต้มในซึ้งให้เดือด เตรียมพร้อมนึ่ง เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงก็นำไก่มานึ่ง สามสิบ นาที ครบ สามสิบ นาทีก็เปิดออก นำมะกรูดฉีกใส่ลงไป และผักชีลงไปด้วย จากนั้นปิดฝานึ่งต่ออีกสองนาที นำออกมาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ แค่นี้ก็พร้อมกินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดๆ